อาชิ เนี่ยลูก อาชิ เนี่ย อะไร อะไร อะบูบัว หนาวแล้วค่ะ เนี่ยนะ อ๋อ อะบูบัว ตอนนี้หนาวแล้วนะ หนาวแล้วค่ะ ต้องใส่หมวกหนาๆ ด้วยนะ นอนห่มผ้าด้วยนะคะ อ๋อ อ๋อ ใช่แล้ว นั่นแหละ นอนห่มผ้าด้วยนะคะ เนี่ย หนาวแล้ว หนาวแล้ว อากาศหนาวแล้วค่ะ นอนก็ห่มผ้าด้วยนะคะ ใช่ไหม อ๋อ ช่วงนี้น้องคุยเก่ง คุยได้ทุกอย่าง คุยมาคุยกลับนะ น้องคุยได้แล้ว หัวเราะแก๊กๆ ได้แล้ว อ๋อ น้องคุยอะไรกันนะ รู้เรื่องไหมแม่คุยเนี่ย น้องรู้เรื่องไหม แม่คุยว่าอะไรรู้เรื่องไหม โอ้ รู้เรื่องอยู่เหรอ อ๋อ ตอบแม่ทุกคำนะ ทำไมไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็ตอบแม่อยู่นี่ไงนะ ใช่ไหมลูก อ๋อ น้องตอบอยู่นะ น้องตอบแม่อยู่นะคะ ใช่ น้องคุยเป็นแล้ว อ๋อ น้องคุยอ้อแออ้อแอได้แล้ว คุยอะไรก็ไม่รู้ โอเค อ๋อ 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 เหรอ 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 จริงเหรอ พูดว่าอะไรอ่ะ ฮะ พูดว่าอะไรอ่ะนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ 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 อ๋อ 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 บ๊ายบายแล้ว เอา บ๊ายบายแล้ว เอาค่ะ เอาค่ะ